เราตอนนี้เราอยู่ที่ Keptbangsaray นะคะ ห้องพัก ห้องพักที่เราพักนะคะ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆโรงแรม แล้วก็จะมี ที่เห็นไกลๆที่เป็นศาลากลางน้ำจะเป็นคาเฟ่นะคะ แต่ว่าวันนี้คาเฟ่ปิดค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักนะคะ ห้องพักที่เราพักเป็นอ่าห้องวิลล่านะคะ ห้องกันนะคะ นี่ก็จะเป็น โซนห้องนอนค่ะ นี่ก็จะเป็นมินิบาร์นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะมีนี่เป็นที่วางของ แล้วก็แยกระหว่างห้องส้วมกับห้องอาบน้ำค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นวิลล่าหลังข้างๆด้วยนะคะ จะเป็นเหมือนที่นั่งเล่นนั่งชิลรับประทานอาหารนะคะ ริมน้ำ อ่า อันนี้ก็จะหันออกไปหาทะเล อันนี้ก็จะ นี่นะคะ ก็จะเชื่อมกับทางเดินที่เป็นสะพานค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไปลาท่านผู้ชมก่อนค่ะ
บุยบุย